Toy Story สี่ คือภาพยนตร์ลำดับที่ สี่ ที่ถูกทิ้งช่วงจากภาคที่ สาม ซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันน่าจะเป็นภาคจบไปแล้วนานถึง เก้า ปี แถมการกลับมาในครั้งนี้ ภาพยนตร์ก็ยังได้รับการคาดหวังที่สูงลิบจากความยอดเยี่ยมในภาคที่แล้ว ซึ่งทำเอาไว้ดีมากๆอีกด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า วันในภาพยนตร์เรื่อง Toy Story สี่ จากปี สองพันสิบเก้า จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เอ หนึ่งหนึ่งสาม ตัวอักษรและเลขชุดอย่าง เอ หนึ่งหนึ่งสาม ที่อ้างอิงไปถึงป้ายหน้าห้องเรียนของสถาบัน California Institute of Arts ที่ก่อตั้งโดยวอลต์ ดิสนีย์นั้น ก็จะยังคงปรากฏออกมาตามธรรมเนียมอยู่เหมือนเดิม โดยคราวนี้เราจะสามารถสังเกตเห็นมันได้ ผ่านฉากในร้านของเก่าที่เราจะสามารถเห็นป้ายเป็นลวดลาย เอ หนึ่งหนึ่งสาม ได้แบบชัดเจน การกลับมาอีกครั้งของทินทอยในภาพยนตร์ภาคที่ สาม นั้น กลุ่มของเล่นทินทอย ซึ่งเป็นของเล่นจากภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดสั้น เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก็จะได้ปรากฏตัวออกมาที่โรงเรียนอนุบาลซันนี่ไซด์แทบครบทุกคาแรคเตอร์จากภาพยนตร์สั้นเลยก็ว่าได้ แต่ในภาพยนตร์ภาคนี้ หนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นที่สุดอย่างทินนี่ ที่สวมชุดทหารและตีกลองกับฉาบ ก็จะปรากฏออกมาเพียงแค่ตัวเดียว ในเครื่องพินบอล ซึ่งเขาก็คือคนที่เปิดประตูให้โบและวูดดี้นั่นเอง
Hi, Tinny. Aw, nice to see you too.
พิซซ่าแพลเน็ตมาแบบเนียนๆ แน่นอนอยู่แล้วว่ารถส่งพิซซ่าของร้านพิซซ่าทีมอวกาศอย่างพิซซ่าแพลเน็ตไม่ว่ายังไงก็ตาม มันจะต้องปรากฏออกมาในภาพยนตร์ทุกเรื่องของพิกซ่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ใน Toy Story สี่ รถพิซซ่าดังกล่าวก็จะถือว่าโผล่มาได้แบบรวดเร็ว และสังเกตได้ยากมากๆ เพราะมันจะปรากฏออกมาตรงรอยสักที่ขาของชายเจ้าของร้านยิงตุ๊กตาที่เข้ามาเจอบัสนอนอยู่นั่นเอง แถมในฉากนี้เราก็ยังได้รู้ด้วยว่าแม้เวลาจะผ่านจากภาคแรกมานานแค่ไหน แต่ของเล่นบัสไลท์เยียร์ก็ยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดอยู่ดี และนี่ก็ยังเป็นภาพยนตร์พิกซ่าเรื่องเดียวที่รถพิซซ่าแพลเน็ตปรากฏตัวในลักษณะที่ไม่ใช่กายภาพแบบจะๆอีกด้วย ตัวละครจาก Toy Story of Terror ในภาพยนตร์ภาคนี้จะมีตัวละครจาก Toy Story of Terror ที่เป็นแอนิเมชันตอนพิเศษ ซึ่งพิกซ่าทำขึ้นมาให้กับวันฮาโลวีนโดยเฉพาะ โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ใน Toy Story สาม เป็นหลัก และตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาก็คือ Old Timer นาฬิกาของเล่นเรือนเก่าที่อาศัยอยู่ในตู้เสื้อผ้าของบอนนี่ ส่วนเรื่องที่น่าสนใจของตัวละครนี้เพิ่มเติม ก็คือชื่อ Old Timer ก็ถือว่าเป็นชื่อเล่นของผู้สูงอายุที่ชาวต่างชาตินิยมใช้เรียกกันทั่วไปตามปกติในสังคมอยู่แล้วอีกด้วย
That's the third time you haven't been picked this week.
I don't know. I don't keep count.
Oh.
Battle Sauce ในภาพยนตร์จะมีฉากหนึ่งที่วูดดี้เข้าไปซ่อนตัวอยู่หลังกล่องอาหารกลางวัน Battle Sauce ที่มีรูปของตัวละคร Reptilus Maximus ปรากฏออกมาด้วย ในตอนที่เขาตามบอนนี่ไปยังโรงเรียนอนุบาล โดย Battle Sauce ก็จะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันพิเศษของ Disney Pixar จากปี สองพันสิบสี่ ที่ถูกเล่าออกมาผ่านเรื่อง Toy Story That Time Forgot เมื่อปี สอง พันสิบสี่ พวกเขาเป็นกลุ่มของเล่นไดโนเสาร์ ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบด้วยนักรบไดโนเสาร์รูปร่างคล้ายมนุษย์ ส่วนเนื้อเรื่องก็จะนำเสนอแต่การทำสงครามของกลุ่มนักรบในเรื่องนั่นเอง สถานที่เก่าๆ ในช่วง montage ภาพการเดินทางของบอนนี่และครอบครัว ที่เพลง I Can't Let You Throw Yourself Away ของ Randy Newman ถูกเล่นออกมา เราจะเห็นได้เลยว่าพ่อแม่ของเธอจะขับรถไปแวะที่ปั๊มไดโนโค ซึ่งเป็นปั๊มที่แอนดี้และแม่ เคยแวะไปอีกสาขาในภาพยนตร์ภาคแรกมาแล้ว ก่อนที่ปั๊มชื่อนี้จะไปปรากฏเป็นสปอนเซอร์ใน Cars Store และครอบครัวของบอนนี่ก็ยังแวะไปที่ Poultry Palace ร้านอาหารจานด่วนที่มีธีมเป็นลูกเจี๊ยบสวมชุดเกราะ ซึ่งผู้ชมจะสามารถไปชมเนื้อหาเพิ่มเติมได้ใน Toy Story Toons Small Fry Onward และ Lightyear โดยร้านนั้นจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Burger King และ White Castle สองร้านเบอร์เกอร์ยอดนิยมในอเมริกานั่นเอง ถ่านแบตเตอรี่ที่คุ้นเคย ของเล่นสกังที่โบพีปใช้เป็นศูนย์บัญชาการย่อย และใช้มันพาวูดดี้หนีออกมาจากร้านของเก่า จนเราได้รู้ว่ามันคือ trick ที่เธอใช้ เพื่อทำให้ผู้คนที่มาสวนสนุกเข้าใจว่ามันเป็นสกังจริงๆ ซึ่งหากสังเกตดีๆ เราจะพบว่าในตัวของสกังมันจะมีการใช้ถ่านแบตเตอรี่ ยี่ห้อ Buy and Large ซึ่งนอกจากบัสไลท์เยียร์จะใช้มันแล้ว นี่ก็ยังเป็นสินค้าของบริษัทชื่อดังจาก Wall-E อีกด้วย
And Molly would fall asleep with her hand resting on Bo's feet.
Okay.
Second Chance Antiques ร้านขายของเก่าของป้ามาร์กาเร็ตซึ่งเป็นสถานที่ location หลักในเรื่อง นอกจากมันจะเคยปรากฏออกมาในภาพยนตร์สั้นอย่าง Lamp Life และวิดีโอเกม Toy Story Drop มาแล้ว รายละเอียดอื่นๆของมันก็ยังถือว่าน่าสนใจมากๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นปีก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเป็นปีที่พิกซ่าก่อตั้งขึ้นพอดี แถมที่อยู่ของมันก็ยังตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ Park Avenue Emeryville แคลิฟอร์เนียสหรัฐ ซึ่งเป็นที่อยู่เดียวกันกับสำนักงานของ Pixar Studio ส่วนป้ายรูปมือชี้ของมันก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงแอนิเมชันสั้นอีกเรื่อง อย่าง Presto ที่ฉายแปะหน้าวอลอีนั่นเอง ไอเทมที่ซ่อนอยู่ในร้านของเก่า ภายในร้านขายของเก่าจะมีไอเทมของพิกซ่าซ่อนอยู่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องคุกกี้เคซี่จูเนียร์จาก A Bug's Life หน้ากากดำน้ำสีเขียวของพีเชอร์แมนจาก Finding Nemo ป้ายไฟนีออนไดโนโคและโมเดลโฟลจาก Cars รูปถ่ายของเจอรี่จาก Geri's Game ตัวละครนิกใน Snow Globe จาก Knick Knack โปสเตอร์ที่มีตัวละครอูคูจากลาวา ไม้เท้าของข่าว ภาพวาด Dogs Playing Poker ที่เป็นต้นแบบให้ฉากสุนัขเล่นไพ่และแบบจำลองของเครื่องบิน The Spirit of Adventure จาก Up ผ้าเช็ดปากที่มีชื่อและภาพของวอลลี่บีตะเกียงของเมเตอร์จาก Mater and the Ghost Light ฟิกเกอร์อเลบริเยของเปปิตาจากโคโค Elastic Cycle ของ Elastic Girl จาก Incredible ทู ถ้วยแก้วพิมพ์ลายวอลอี อีฟ และออโต้จาก WALL-E ถ้วยรางวัลไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายอาโลจาก The Good Dinosaur โมเดลบาราคูดาจาก Finding Nemo ถังสีเขียวของเบกกี้จาก Finding Dory ปฏิทินโทมัสวิลสปีดเวย์จาก Cars ทรี The Scream Canisters จาก Monster Incorporated และ Monster University กระทะทอดจากราทาทุยจากเย็บผ้าของครอบครัวริเวราจากโคโครถจรวดปิงบองจาก Inside Out หมีแกะสลักจาก Brave ตุ๊กตามังกรจากเป่าจักรยานล้อเดียวจาก Red Dream และกล่องแหวนสีม่วงจาก WALL-E ซึ่งถ้าหากใครหาได้มากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ
Grandma, look what I found. Can I take it to the park?
Sure. Mom.
Luxo Ball บนบูธเกมของดักกี้และบาร์นีสองคู่หูที่อยู่แบบตัวติดกันตลอดเวลาจะมีจรวดของเล่นพลาสติกที่มีลวดลายของ Luxo Ball หรือลูกบอลของพิกซาร์และยังมีกีตาร์ของเล่นสีชมพูและสีน้ำเงินที่มีลักษณะคล้ายกับกีตาร์ของเฮกเตอร์จากเรื่องโคโค่อีกด้วย ฝาน้ำอัดลมในจังหวะที่บิลลี่แกะสามหัวของโบพีฟยื่นฝาน้ำอัดลมอันหนึ่งให้โบพีฟดูเราจะเห็นได้เลยว่าฝาอันดังกล่าวจะมีความคล้ายกับองุ่นเกรปโซดาซึ่งตัวละครข่าวจากภาพยนตร์เรื่อง Up ในปี สองพันเก้า ใช้กลัดมันไปที่หน้าอก Lucky Seven ขณะที่โบพีฟและวูดี้กำลังโหลดเครื่องยิงของดุ๊กลงบนชั้นวางป้ายที่อยู่ไกลๆจะถูกเขียนว่า Lucky Seven ซึ่งนี่จะหมายถึงเล้าบาร์สำหรับนั่งดื่มที่ตั้งอยู่ภายในสำนักงาน Pixar Animation Studios นั่นเอง รถเข็นรถลูกโป่งที่เขาใช้ทำงานจากภาพยนตร์เรื่อง Up ก็จะปรากฏออกมาในงานคานิวาลด้วยซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าบริษัทผลิตลูกโป่งที่เขาเคยทำงานคือแฟรนไชส์ดังที่รับออกงานไปทั่วในจักรวาลของพิกซาร์กล่องอาหารจีนกล่องอาหารจีนที่ถูกใช้ในครั้งแรกจากภาพยนตร์ A Bug's Life ก่อนจะปรากฏออกมาในภาพยนตร์หลายๆเรื่องก็จะโผล่มาในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันผ่านฉากจินตนาการของด็อกกี้และบาร์นีที่พวกเขาลองคิดเล่นๆว่าจะขโมยกุญแจมาจากมาร์กาเร็ตเจ้าของร้านขายของเก่ายังไงซึ่งกล่องนั้นก็ได้ปรากฏออกมาในตู้เย็นที่บ้านของคุณยายคนนี้นั่นเอง รถตำรวจรถตำรวจที่ไล่ล่ารถบ้านของพ่อบอนนี่จะมีหมายเลขระบุเอาไว้ว่า สองสามหนึ่งเก้า ซึ่งนี่จะเป็นรหัสของหน่วย The Child Detection Agency หรือ ซี ดี เอ ที่คอยขจัดสิ่งปนเปื้อนจากเด็กๆในโลกของเหล่ามอนสเตอร์จาก Monster Incorporated นั่นเอง Holland's Holiday เมื่อวูดดี้มองเข้าไปใกล้หน้าต่างที่มีตะเกียงของโบพีฟก่อนที่ฟอกกี้จะหันกลับมามองด้วยความสับสนและวูดดี้ก็หันกลับไปมองป้ายงานคานิวาลชื่อ Holland's Holiday ซึ่งนี่จะเป็นการตั้งชื่องานตามผู้กำกับศิลป์ของภาพยนตร์อย่างแดเนียลฮอลแลนด์นั่นเอง เครื่องพิมพ์ดีดในภาพยนตร์จะมีจังหวะหนึ่งที่วูดดี้เดินเข้าไปสะดุดกับเครื่องพิมพ์ดีดที่มีชื่อว่าบูล็อกซึ่งชื่อดังกล่าวจะถูกตั้งตามหนึ่งในทีม animator ของภาพยนตร์อย่างโทบินซานบูล็อก New Stanton Beach โลเคชั่น New Stanton Beach ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานคาร์นิวัลริมทะเล โลเคชั่นถัดไปที่วูดดี้จะได้ออกไปผจญภัยกับโบพีปจะถูกตั้งชื่อตามมือเขียนบทอย่างแอนดรูว์สแตนตัน บูกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ในภาพยนตร์ภาคก่อนหน้าจะมีทฤษฎีว่าบูจาก Monster Incorporated อาจจะเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นตุ๊กตาแมวอยู่ในห้อง แต่ในภาพยนตร์ภาคนี้ จังหวะที่บอนนี่เดินเข้าไปในโรงเรียนเป็นวันแรก เราจะสามารถสังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งในห้อง ที่มีลักษณะเหมือนกับบูมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยก็ว่าได้ ทั้งใบหน้าและทรงผมที่มีความเหมือนกันเป็นอย่างมาก เพียงแต่จะโตขึ้นกว่าเดิมแล้ว บี สาม เอ็น หกศูนย์สี่ รถบ้าน อาร์ วี ที่ครอบครัวของบอนนี่ใช้เดินทางไปเที่ยวสวนสนุก ป้ายทะเบียนของมันจะถูกระบุตัวเลขเอาไว้ว่า บี สาม เอ็น หกศูนย์สี่ ซึ่งนี่ก็คือหมายเลขห้อง Art Room หรือห้องที่ใช้เป็นห้องออกแบบงานอาร์ตหลายๆอย่าง ในสำนักงานของ Pixar Studio นั่นเอง
Calculating! Turn right! It must be broken.
No, no! Ah!
บริษัทส่งของ ในตอนที่วูดดี้และโบพีปกำลังกระโดดข้ามเต็นท์เพื่อเข้าไปในร้านของเก่า เราจะสามารถมองเห็นรถส่งของจากบริษัทชิปอิน ซึ่งนี่ก็คือบริษัทที่ตัวร้ายอย่างอัลใช้บริการใน Toy Story สอง ในการมอบหมายให้จัดส่งคอลเลกชัน Woody Roundup ไปยังสนามบิน เพื่อส่งต่อไปยังญี่ปุ่นนั่นเอง แซมอีเกิลในฉากที่วูดดี้และโบพีปเข้าไปในงานปาร์ตี้เพื่อตามหาดุคฮาบูมนั้น เราจะสามารถพบนกของเล่นอย่างแซมอีเกิลจากซีรีส์ตลกขบขันเรื่อง The Muppet Show ปรากฏออกมาได้ โอบิวานเคโนบี ปรมาจารย์เจไดอย่างโอบิวานเคโนบีและนักล่าค่าหัวพอดเดบาบาจากแฟรนไชส์ Star Wars ก็จะปรากฏตัวออกมาเป็นของเล่น ในฉากที่วูดดี้และโบพีปเดินเข้าไปในงานปาร์ตี้ด้วย โดยของเล่นของเขาก็จะโผล่ออกมาในรูปแบบโมเดล สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว ซึ่งเป็นของเล่นเซตที่ทำขึ้นโดยบริษัทที่เคยล้มละลายไปแล้วอย่างเคนเนอร์
Saw your better half at the front of the store.
Yeah, you mess with the cat, you get the claws. <laughs>
การกระโดดของดุคฮาบูมในช่วงท้ายของเรื่องที่ดุคฮาบูมต้องทำการกระโดดครั้งสำคัญ การกระโดดของเขาต่อหน้าพระจันทร์เต็มดวงที่สว่างสดใส ก็จะเป็นการแสดงความเคารพอย่างชัดเจน ต่อช็อตที่คล้ายกันในภาพยนตร์ของสตีเวนสปิลเบิร์กอย่าง อี ที The Extraterrestrial ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และก็ยังคล้ายกับสิ่งที่เมเทอร์ทำใน Cars จากปี สองพันหก อีกด้วย เสียแขนนี่เป็นภาพยนตร์ Toy Story เรื่องที่ สาม ในแฟรนไชส์ที่มีตัวละครหลักเสียแขนไป โดยครั้งแรกจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์ภาคที่ หนึ่ง จากฉากที่บัสพยายามบินออกไปนอกหน้าต่างบ้านของเซธจนร่วงลงมาแขนหลุด เรื่องที่ สอง จะมาจากภาคที่ สอง ในตอนที่วูดดี้มีรอยฉีกขาดที่แขนของเขา ก่อนที่มันจะหลุดออกมาในห้องของอัล และในภาพยนตร์ภาคนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ สาม ก็คือโบพีปเพียงแต่เธอได้ซ่อม และสามารถถอดแขนของตัวเองให้เราดูแบบชิวๆได้แล้ว
Come on, follow me.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์เรื่อง Toy Story สี่ ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยม และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ดีไม่แพ้กับภาคที่ สาม แบบสุดๆ อีกทั้งนี้ก็ยังเป็นภาคที่อาจจะใช้ปิดแฟรนไชส์ลงไปได้เลย จากเนื้อเรื่องในตอนท้ายที่บัสและวูดี้น่าจะได้ลาจากกันอย่างสมบูรณ์ไปแล้ว แต่ถึงยังไงก็ตาม แฟนๆก็ยังอยากจะมีหวังที่จะได้ชมการผจญภัยของของเล่นเหล่านี้ต่ออีกสักครั้งอยู่ดี แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Toy Story สี่ ในปี สองพันสิบเก้า นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ